สวัสดีค่ะมากินข้าวกับห่อหมกนะคะ ห่อหมกใบยอก็ใบโหระพานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวซ้อมมือนะคะ จะออกสีน้ำตาลนะคะ ข้าวใหม่นะคะ ก็ไม่ได้สีนะคะเอา ที่บ้านเอามาให้ลองกินดูก็ ลองกินนะคะ มันจะผสมสองอย่างนะคะก็หุงยากนะคะ ข้าวซ้อมมือนะคะ ผสมวิตามินนะคะ อันนี้มากินกันได้เลยนะคะ อันนี้เราก็กินจะลองซิว่าอร่อยขนาดข้าวอร่อยขนาดไหน ข้าวอร่อยแต่หอม ค่ะ ข้าวไม่ได้สีค่ะ ไม่ได้ใส่ยานะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ จะออกเหนียวเหนียว เหมือนข้าวผสมกับข้าวเหนียว แต่ก็อร่อยไปคนละแบบ อร่อย กินกับห่อหมกใบยอกับ ใบโหระพาค่ะ ซื้อมา2กระทงนะคะ มาทานกัน อันนี้มีแต่กินกินกินนะคะ จะออกเหนียวเหนียวนะข้าว จะออกเหมือนข้าวเหนียว กึ่งข้าว วิตามินสูงนะ แบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้สีอะไรมากนะคะ ไม่ใส่ยาหรืออะไรนะคะ แบบ ข้าวสารนะคะ บ้านๆนะ แต่ก็หุงว่าไม่เคยหุงใช่ไหมก็ลองดูใส่ น้ำน้อย เราก็นึกว่าข้าวหอมมะลิก็ประดิษฐ์เพิ่มน้ำไปก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ หุงยากเหมือนกัน ออกสีน้ำตาล เหมือนข้าวซ้อมมืออะ ข้าว ที่มีวิตามินนะคะ นุ่มๆนะคะ แบบนี่ใบโหระพานะคะ นี่ใบโหระพาอันนี้ ใบยอข้างนี้ คิดเป็นห่อนึงก็20 บาท ซื้อมา2 ห่อ เขาทำอร่อยนะคะ อร่อยไม่ต้องบอก ข้าวอร่อยค่ะ อย่า ต้องใส่น้ำให้พอดีนะคะถ้าใส่น้อยเราก็นึกว่าข้าวหอมมะลิมันก็จะแข็ง นี่เราก็ต้องเพิ่มน้ำอีกนะคะมันจะออกกรุบกรุบกรุบ ไม่ใช่กรุบดิบนะคะ เหมือนเป็นข้าวเหนียวอะ ทดลองกิน ข้าว ก็อร่อยดี เขาให้มารับทดลองที่ว่าอร่อยไหมแล้วก็เอามาทดลองหุงไปสัก2 ถ้วย ถ้าต่างจังหวัดเขาจะใช้ซึ้งนึ่ง ใช้หวด กินน้ำเลยค่ะ นี่กินเยอะ อร่อยค่ะห่อหมกอร่อยมาก ห่อหมกอร่อยอร่อย เนี่ยใบยอไอ้นี่ใบโหระพา ข้างนี้ใบยอ หมดแล้ว ข้าวเหมือนกับข้าวเหนียวผสมกันน่ะ เหนียวเหนียว แต่ไม่ติด เวลาเขาหวานเขาคงเป็นข้าวผสมหวานคู่กัน เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะ เขาทำแบบเข้มข้นจัง นี่อาหารนะคะ กินแค่นี้นะคะกับเหลือสมมติจะกินข้าวข้าวอร่อย ข้าวออกสีเหมือนกับข้าวซ้อมมือ สีจะออกเข้มสีจะออกสีน้ำตาลนี่เนี่ยคือข้าวใหม่นะคะ เดี๋ยว ส่วนมากเรา กินข้าวสีขาวอะค่ะข้าวหอมมะลิ ทีนี้กินปลาเล่นๆแล้วค่ะ อร่อยไปตามเวลา แต่ก็ไม่เผ็ด กินเนื้อเล่นๆเลยค่ะ ห่อหมก เนี่ย ใบยอ ไอ้นี่ใบโหระพาที่ใบยอมันจะเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ใบยอ เราเอามาสองอย่างนะคะผัก ทั้งใบยอทั้งใบโหระพา ห่อหมก อร่อยมาก พอแล้วนะคะอิ่มแล้วข้าวหมดแล้วเกลี้ยง ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอทุกท่านจงมีความสุข บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันนะคะว่าเราจะทานอะไรนะคะสวัสดีค่ะ